มรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส
3 2
ฉันไม่ใช่ผู้หญิง ที่พอผู้ชายมาบอกรักแล้วจะดีใจจนตัวสั่น ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉันนะ
คือเราไปคุยกันที่สวนไหม
อยากให้อนาคตพัง เพราะผู้หญิงคนนี้
ครับพี่ไม่ต้องห่วงผมหรอกผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรกำลังต่อบทกับหมวยครับซาร่าแล้วอยู่ๆแบบผู้จัดการก็เข้ามาเจอผู้จัดการก็แบบห่วงว่าเราอ่ะจะแอบมีแฟนหรือเปล่าอะไรต่างๆเงี้ยครับเขาก็เลยแบบมาเตือนเรามาอะไรต่างๆแต่ด้วยความที่เราดื้อเราก็บอกไปว่าผมก็ยังไม่ได้มีใครอย่าเป็นห่วงเลยอะไรประมาณนี้ครับจะเป็นยังไงต่อต้องติดตามนะ
ที่น้ำไหม
จะบ้าเหรอ ใส่ชุดอย่างนี้จะเล่นน้ำยังไงล่ะ
นะ
3 2ต่อจ้า
4 3 2ขึ้นมาปุ๊บมองหน้ากันนะรอคิวจูบปากจูบ จูบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ความท้าทายมันจะอยู่ตรงที่อากาศที่หนาวเหน็บอยู่ตอนนี้ครับ
หนาวมากค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เลิฟซีนในน
ใช่
้ำ
ก็ รู้สึกท้าทายมากครับครับก็อย่าลืมติดตามละครเรื่องมงกุฎกรรมด้วยนะครับ ทางช่อง8กดหมายเลข27ครับ
มานอนก่อนปุ๊บ
อุ้ยเลยค่ะพี่
ถึงจะเสียงดัง
เดี๋ยวเขาได้ยิน
เดี๋ยวได้ยินปุ๊บฟังปุ๊บนะเสร็จปุ๊บ หันมองหน้าต่างก่อนปุ๊บ นี่ผมมีแกล้งเมียต้องแกล้งเมียนะสองมือ
ทำอย่างนี้
แกล้งต้องแกล้งเมียนะ
อย่าลืมแกล้งงงเงียด้วยนะ
ต้องแกล้งเมียให้นะ
ต้องแกล้งงงเงียนะ
พูด พี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดพี่ปูครับเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับมาหาผมแต่เช้าเลย
อ้าวพี่แจ๊ดพี่โป๊พี่แจ๊ดตื่นแล้วเหรอคะ
พี่แจ๊สตื่นกันแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวเบ็ดเอาแล้วกันนะ
ฉากที่ใช่ผู้จัดการของเราสองคนอยู่ๆก็มาเคาะห้อง
ใช่ถึงเนื้อถึงตัวกันด้วย
ใช
แบบเป็นเด็กซุกซน
่ เออ
สาววัยรุ่นค่ะแต่ว่าก็สนุกนะสนุกเพราะว่าแบบ
สนุกมากครับ
ถือว่าเป็นการเข้าฉากครั้งที่เท่าไหร่
โอ้ยคง
3เองอ่ะของเราสองคน
ใช่ครับ ขอเรื่องมงกุฎกรรมเนี่ยนะครับพวกเรานักแสดงทุกคนตั้งใจกันมากสามารถติดตามได้ทาง
ช่อง8ค่ะเลข7นะคะแล้วก็รับรองค่ะว่าแซ่บเผ็ดมันแน่ๆค่ะ
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปอย่างใจต้องการ